สวัสดีครับทุกคนพวกเราวงแทนบอยจากโรงเรียนสุขลาวิทยาลัยนนทบุรีครับ ไหนวันนี้ฟังเพลงชิวๆจากสมิธเทอรีนมาแล้วอยากมาฟังวงเดือดๆแบบแทนบ่อยกันบ้างไหมครับ ฉันคิดว่ามันไม่ถูกเท่าไรการที่ฉันถูกมองว่าเป็นคนที่ไม่ดี ฉันคิดว่ามันไม่ถูกเท่าไรการที่ฉันก็ทำอย่างเขาแต่เธอก็มองว่าเขาดี ฉันไม่ต้องการให้ใครมามองฉันพิเศษแต่ฉันแค่ต้องการคำพูดที่มันดูมีเหตุผลจากทุกคนทุกคนที่ไม่ต้องมองฉันเป็นคนแบบนั้น ฉันคิดว่ามันไม่ถูกเท่าไรกับการที่ฉันถูกมองแต่ใครต่อใครว่าฉันร้าย ฉันคิดว่ามันไม่ถูกเท่าไรกับการที่ฉันก็ทำอย่างเขาแต่เธอกลับมองว่าวุ่นวายฉันไม่ต้องการให้ใครมามองฉันพิเศษแต่ฉันแค่ต้องการกับผู้ที่มันดูมีเหตุผลจากทุกคนทุกคนที่ไม่ต้องมองฉันเป็นคนแบบนั้น ทำร้ายเอาใจของใครจากมาตรฐานของเธอ แล้วการจองทำลายที่ไม่มีความหมายถึงแม้ว่าดีเท่าไรถึงแม้ว่าเธอเสียใจจะแค่ไหนแต่เธอไม่เคยเห็นเลยจะไม่เคยจะไม่เคยบอกฉันถึงมาตรฐานของเธอ ส่งเสียงมือกีตาร์มาแล้ว ท่อนต่อไปทุกคนช่วยกันตะโกนพร้อมกันได้ไหมครับ ร้ายเอาใจของใครที่มาตรฐานของเธอ แล้วการจองทำลายอย่างที่ไม่มีความหมายถึงแม้ว่าดี ถึงแม้ว่าเธอใส่ใจแต่แค่ไหนแต่เธอไม่เคยเห็นเลยไม่เคยบอกฉันถึงมาตรฐานของเธอ ถึงมาตรฐานของเธอ ไหนใครพร้อมจะเจอกับเพลงสองกันแล้วมั้งครับ ต่อเสียงมือกีตาร์แล้ว เรามาแล้วเรามาตามคำเรียกร้อง มองสักมองมองดูให้เต็มสองตา เรามาแล้วเรามาตามคำเรียกหา เรากลับมา มาพร้อมเพลงร็อก มันเพลงรักของคุณดังๆเมื่อยิ่งดังเท่าไรยิ่งดีอยากเข้ามาใกล้ๆดูสิจะดูว่าเราร้องจะเพียงไหน เข้ามาเลย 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 เรามาแล้วมาแล้วเรามาแล้วครับ ดีต้อนรับต้อนรับสู่เมืองโลโซ ไม่เด่นไม่ดังจะไม่ดีไม่ชอบฮีโร่ We are Loso, we are rock and roll band เปิดเพลงรักขอเพียงดังๆเมื่อยิ่งดังเท่าไรยิ่งดีอย่าเข้ามาใกล้ๆดูสิคุณจะรู้ว่าเราร้อนจะเพียงไหน เข้ามาเลย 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 ส่งเสียงกันมาแล้ว เรามาแล้วมาแล้วเรามาแล้วครับ ดีต้อนรับต้อนรับสู่เมืองแทนบ่อย ไม่เด่นไม่ดังถ้าไม่ดีไม่ชอบฮีโร่ We are sad boy, we are rock and roll band เปิดเพลงรักขอเพียงดังดังเมื่อยิ่งดังเท่าไรยิ่งดีอย่าเข้ามาใกล้ๆดูสิคุณจะรู้ว่าเราร้อนจะเพียงไหน เข้ามาเลย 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 ขอบคุณมากครับรับรองแทนบ่อยครับ
กับผมและนี่คือแทนบอยจากสวนกุหลาบวิทยาลัยนนทบุรี แหมเพลงสุดท้ายนี่มันมากเลย สุดจริง
สุดมากเลยค่ะพี่ซี
น้องเชิญยืนตรงกลางได้เลยลูก เป็นน้องใหม่ที่แบบแม่บอกเราไม่ธรรมดาจริงๆนะครับ เดี๋ยวขอเชิญทางคณะกรรมการได้เลยครับผม
ขอก่อน สวัสดีครับลูก
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครูมีคำถามจะถามแทนบ่อยแล้วใครเป็นบ่อย
แทนเป็นบ่อยครับมือกีตาร์ชื่อแทนครับ
อ๋อไอ้นี่แทนเป็นบ่อยอ๋อโอเคว่าจะถามตั้งแต่รอบที่แล้วแล้ว วงนี้เลือกเพลงดีมาก
ขอบคุณมากครับ
ๆเลือกเพลงที่เข้ากับตัวเองแล้วเล่นออกมาถ่ายทอดได้ดี คือ ดูแล้วเพลินอ่ะครูรู้สึกว่าข้อติของครูไม่ค่อยมีและซาวก็ดีมากๆด้วยเดี๋ยวรอแล้วก็ ชอบ sound กีตาร์ทั้งสองคนเลย คือครูว่ามันฟังแล้วมัน เป็นอันเดียวกันน่ะแล้วเวลาเราเล่นที่เป็นอยู่ตึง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 หรือว่าไอเพลงแรกด้วยกัน คือพอเล่นออกมาแล้วมันเป็นก้อนเดียวกันหมดเลย แล้วก็ไอเพลงแรกที่เป็นที่มีท่อนเสริมที่เป็นกลองอยู่ตรงนั้นน่ะคือ ครูมีความรู้สึกว่าเนี่ยมันคืออยู่ในเพลง แล้วทำโชว์ให้มันอยู่ใน time และอยู่ในเพลงนั้นๆแล้วมันจะเด่นออกมาอย่างนี้แหละครับลูกโชคดีครับฝากไว้แค่นี้ครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
สวัสดีน้องๆนะครับ
สวัสดีครับ
ก็ พยายามหาข้อติอยู่ว่าจะติอะไรนะครับ ก็ไม่มีนะฮะก็คือมัน
ขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
อันนี้คือเล่นดีเราก็ต้องชมนะครับ ต้องชมนะครับชมขอชมเชย ที่ผมชอบที่สุดนะบอกที่ชอบที่สุด ผมชอบนักร้องที่สุดนะครับ
โอ้ยขอบคุณครับ
คืออย่างนี้ คือผมพยายามฟังเนี่ยสองเพลงเนี่ยมันเป็นเพลงร็อก แล้วเสียงของเราเนี่ย คือชอบตรงที่รักษาความแบบ คงเส้นคงวาไว้ได้ตลอด คือ power มันไม่ตกเลยนะ แล้วก็แบบเสียงมันคงที่ไม่มีวูบวาบเลย
ขอบคุณครับ
คือเยี่ยมมากเลยนะฮะ
ขอบคุณมากครับ
ก็ อ้าวโดยรวมดีก็ ไม่มีอะไรจะติ โชคดีครับ
ขอบคุณครับ
เดี๋ยวก่อนจะไปถึงพี่เต้ยขอเพิ่มเติมหน่อยเมื่อกองก็ตีดีนะ sound ดีมากลูก คืออยากจะบอกแบบนี้ครับ ทุกๆคนที่มาเล่นดนตรีวันนี้โดยส่วนตัวของผมเนี่ยผมรู้จักกับคุณพ่อคุณแม่ แล้วก็ทั้งอาจารย์เกือบทุก ๆ วงเลย วงนี้ก็เป็นเมล็ดพันธุ์ที่จะเป็นนักดนตรีที่ดีได้เก่งๆกันทุกคนนะครับเดี๋ยวให้คุณเต้ยจัดการเรื่องนักร้องครับลูก
ขอบคุณครับ
จะจัดการอะไรเขาวะ <laughs> แซวเฉยๆโอเค ชื่นชมนะครับนักร้องคือกำลังไม่มีตกเลยแล้ว
ครับขอบคุณครับ
คือ พูดตามเนื้อผ้านะทักษะการแสดงเรื่องของจังหวะ มันเหมือนไม่ตรงอ่ะแต่มันแบบแม่งดีว่ะ
โอ้โหขอบคุณ
มันรู้สึกดีนะเวลาเล่นเธอรู้สึกเรื่องของการแสดงออกเรื่อง timing จังหวะนี่อาจจะต้องไปแก้ในอนาคตเพราะว่าเราต้องเติบโตต่อไป ไปลองไปดูย้อนหลังแล้วกันบุคลิกโอเคดี นะเรื่องของการนับจังหวะอะไรเงี้ยไม่มีผลเลยไม่รู้เธอร้องตรงได้ไงทั้งที่เธอเคลื่อนร่างกายมันไม่ตรงงงมากแล้วก็นั่งนับอยู่
ขอบคุณครับ
ก็ไม่รู้จะติอะไรอะทุกคนเล่นดีกันหมดเลย
ขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับ
ก็ ขอให้โชคดีแล้วกัน
ขอบคุณครับ
ค่ะ ขอขอบคุณคณะกรรมการทั้ง
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
3 ท่านนะคะ และนี่คือวงแทนบอยค่ะ